สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายมุสตากีคาเดฮยีรหัส066ครับ
ดิฉันชื่อนางสาวสยิงหลงนะ รหัสนักศึกษา027ค่ะ ฉันนางสาวมาริยามานอรหัส022ค่ะ ดิฉันนางสาวฮัสมันเคเนรหัส078ค่ะ ดิฉันนางสาวอามินะอาเวรหัส013ค่ะ
วันนี้พวกผมก็จะไปลงพื้นที่ในเรียนวิชาก้าวทันโลกนะครับ ที่อำเภอสุขิรินนะครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะพาทุกคนไปเลยนะครับโอเค let's go เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดุสนยอแล้วค่ะ
สุญญค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะไปไหน
เราก็กำลังจะไปที่สวนดอกไม้นะคะ
อย่าไปสวน ดอกไม้อำเภอสุขีรินค่ะ
ค่ะ
ไป งั้นเราไปเลยอีก
ไปกัน
3-4 กิโลไปกัน เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วนะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนดอกไม้ของสุขีรินแล้วนะคะ
ที่สวนดอกไม้สุขีรินแล้วค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู
ความสวยงามของสวนดอกไม้สุขีรินกันนะคะ
ไป
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เลยครับ นะครับถึงจุดเช็คอิน จุดแรกนะครับ ที่ไม้ดอกสุขิรินนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกัน นี่ก็เป็นจุดชมวิว ที่สองนะครับใน ไม้ดอกสุขิรินนะครับดูนะครับบรรยากาศ ดูนะครับ สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลย แนะนำเลยนะครับมีลูกหลานมา พามาเที่ยวได้นะครับถ่ายรูปภาพสวยๆงามๆถ่ายรูปกับธรรมชาติกับ ดอกไม้ที่นี่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะไปจุดสุดท้ายนี้ในการดูวิวนะครับจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปนะครับไปเลย นะครับ มาถึงจุด ชมวิวที่3เลยนะครับ ดูนะครับถ่ายรูป นี่ครับดูนะครับดูใกล้ๆนะครับ จุดที่3นี้เหมาะสำหรับถ่ายรูปสวยๆแล้วก็เก็บบรรยากาศ ด้านบนเวลา ถ้าจะเช้าๆน่าจะมีหมอกนะครับหมอก น่าจะมีหมอกนะ ครับดูดิ เดี๋ยวจะให้ชมวิวเลยครับเดี๋ยวจะปิดกล้องนะครับเดี๋ยวก็ชมวิวเลยไป ตอนนี้ก็คือผมก็ได้มาถึงในหมู่บ้านของหมู่บ้านน้ำใสนะครับ ตอนนี้เวลา ก็ถึงเวลาที่จะขึ้นเขาเลยครับแต่ว่า ฝนตกนิดๆหน่อยๆครับเวลาก็ 3 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยว เราไปเจอบนเขาเลยนะครับโอเคไป let's go ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่ม 50 นาทีนะครับผมก็กำลังจะขึ้นเขานะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับโอเคไป นะครับวันนี้พบกับผมนะครับ ตอนเช้าแบบว่า สดใสแล้วก็สบายอกสบายใจสบายตาด้วยนะครับ วิวระดับพันล้านนะซื้อที่ไหนไม่ได้ครับผม เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวครับทะเลหมอกน้ำใสที่ อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาทุกๆคน ที่ดูคลิปนี้ไปชมวิวใน จุดที่สวยๆต่างๆในจุด ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับไป let's go ถ้าไม่มา จุดถ่ายรูปตรงนี้ถือว่ามาไม่ถึงทะเลหมอกน้ำใสนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับทีมงานทะเลหมอกเขาน้ำใสแล้วนะครับ แนะนำตัวครับ
ครับผมโกเมศ เตียตเงาะนะครับประธานกลุ่มเยาวชนบ้านน้ำใสหรือว่า ประธาน ทีมงาน ทะเลหมอกเขาน้ำใสครับ
คำถามแรกเลยนะครับทำไมถึง ตั้งจุดสถานที่ท่องเที่ยวณจุดนี้ครับ
ก็เนื่องจาก พื้นที่เนี้ยของชุมชนน้ำใสเนี่ย จะเป็นพื้นที่หุบเขาธรรมชาตินะครับก็ วันหนึ่งน่าจะมีน้องคนหนึ่งนะขึ้นมา ส่งยายเข้ามาทำสวนนะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศกับทะเลหมอกเนี่ยหนาสวยก็เลยไปประสานกับหรือว่าไปพูดคุยกับทีมงานกลุ่มเยาวชนบ้านน้ำใสเราก็พาทีมงานกลุ่มเยาวชนบ้านน้ำใสเนี่ยมานอนพักผ่อนนะบนนี้เพื่อมาดูบรรยากาศก็เลยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการ
อ๋อ อ๋อ
เปิดสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนบ้านน้ำใส
คำถามที่สองนะครับ ประเภทนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มีประเภทไหนบ้างครับ
ประเภทนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ เขาเรียกว่าที่ผ่านมานะจะมีเด็ก นะครับเด็กเยาวชนผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กก็สามารถที่จะมาได้เพราะเนื่องจากพื้นที่ระยะทางจากชุมชนขึ้นมาเนี่ยมันจะสะดวกในการ ขึ้นมาในจุดนี้นะครับจะมีทุกวัยนะครับวัยเด็กวัยเยาวชนวัยประชาชนทั่วไปแล้วก็วัยผู้สูงอายุก็สามารถที่จะขึ้นมาข้างบนนี้ได้
อ๋อ อ๋อครับ คำถามที่สามเลยนะครับ เวลานักท่องเที่ยวมา ทางทีมงานเขาน้ำใสมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็กิจกรรมนะฮะเราจุดเริ่มเราเริ่มต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับจากศูนย์เยาวชนมาเพื่อมากางเต็นท์นะครับนอนนะครับแล้วก็พอเช้าขึ้นมาเนี่ยจะมี อาหารนะครับอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับของ ชุมชนบ้านน้ำใสนะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
อ๋อ ครับอะไรคือจุดเด่นของที่นี่ครับ
ก็จุดเด่นสำหรับจุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสนะครับหนึ่งนะครับเรากลางคืนนี้เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศนะครับช่วงกลางคืนนะสามารถที่จะมาถ่ายรูป บรรยากาศในกลางคืนได้นะครับแล้วก็จุดที่2นะครับ
อ๋อ
ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เห็น บริเวณดูนะครับพื้นที่ดูทะเลหมอกนะครับกว้างนะครับจะเป็นรอบเลยนะครับตัวอยู่นะครับแล้วก็จุดเด่นที่3เนี่ยจะมีการ ทานข้าวนะครับหรือว่าทานข้าวยำ ทานข้าวยำกลางสายหมอกนะครับตรงนี้
อ๋อครับ คำถามสุดท้ายนะครับ สถานการณ์3จังหวัดมีผลกระทบต่อที่นี่ไหมครับ
ก็ถามว่าก็มีการนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะกลัวนะครับพื้นที่ที่จะมาเดินมาเที่ยวบ้านเราได้หรือว่าสุขิรินได้แต่เรามีการวางแผนมีการป้องกันแล้วว่า ถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยเราจะมีทีมงานหรือว่าจะมีชาวบ้านเนี่ยจะมาดูแลข้างบนหรือว่านักท่องเที่ยวจะมานอนข้างบนเนี่ยเราจะมี ชุดมาดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีมงานเองหรือว่าจะมี ชาวบ้านขึ้นมาดูแลนะครับในการเฝ้าดูแลนักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ครับ
แล้วแบร์อยากจะกล่าวอะไรกับคนดูไหมครับ
ครับก็เนื่องจากจุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวใหม่สำหรับการท่องเที่ยวในอำเภอสุขิรินหรือว่าเป็นน้องใหม่นะครับก็อยากจะเชิญนะครับมาสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติใครที่ต้องการแบบพักผ่อนในแบบธรรมชาตินะสามารถที่จะมา จุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสได้นะครับประสานจากเพจจุดชมวิวทะเลหมอกเขาน้ำใสหรือว่า ทางประธานกลุ่มนะครับ 0657534379 ครับ
และผมก็ขอขอบคุณทางทีมงานเยาวชนเขาน้ำสายที่พาพวกเรามาถึงจุดนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
Oh my God!
สำหรับกลุ่มของพวกผมขอจบคลิปเพียง เท่านี้นะครับ เย่บาย เย่เย่บาย